Hello everybody, how are we today?
Today we cooking salmon steak.
Yes.
ปลาแซลมอนนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันนะคะ Pepper.
Yes. Tarragon chopped.
Tarragon.
This, this is the tarragon.
อันนี้ tarragon ที่มันเป็นยังยังไม่เอามาหั่นนะคะ นี่ชื่อก็เป็นแบบนี้นะคะ จะมีขายตามแมคโครนะคะ ชื่อทารากอน น้ำสต๊อกไก่นะคะ
Okay. Whole grain mustard.
โอครีนมัสตาร์ด มัสตาร์ดนะคะ
And thick cream.
ครีม ตรงนี้ก็เป็นหอมซอยนะคะ เอาเตาไปนะคะ
Muchas gracias.
อ่า โอเค ได้เตาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อย ให้เป็นหน้าที่ของเชฟนะคะ เอาพริกไทย ตรงนี้นะคะ พริกไทย
Salt.
นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ ได้ที่ ก็ใส่ปลาลงไปนะคะ
A little bit more salt on this side.
อืม เพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยนะคะ
And a little bit of pepper.
อืม ใส่
Only a little bit.
ใส่พริกไทยไปตอนนี้อีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆทอดไปนะคะ
And a little bit of butter.
นี่ก็ใส่เนยลงไปนิดหน่อยนะคะ เนยให้มันออกกลิ่นเนยนิดหน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ได้ ทันทันทัน <laughs> You burn your house now. Pit, I see smoke. <laughs> I see smoke.
Okay.
I see I see you burn your house.
House down. That's why no more restaurant. <laughs> Restaurant burned down.
<laughs> Okay, I see you are professional. <laughs>
Professional fire starter.
Keep, keep turning it over now.
ก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าต้องเช็คดูนะคะ ว่ามันสุกหรือเปล่า หรือว่าข้างล่างมันไหม้แล้วนะคะเพื่อนๆ
Just want to get a plate. Nice, that, isn't it?
เออ หน้าตาดีมากอะนะคะ หน้าตาดีมาก ตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงนะคะ เดี๋ยวเชฟเข้าไปในครัว เข้าไปเอาจานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไหม้หรือเปล่านะคะ
Well, this is just about ready. Ah, ready. Take out.
โอเค now
Yep, I take out now.
โอเค ตอนนี้ก็เอาขึ้นได้เลยนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ ปั๊
Clear.
บ ใส่ในจานก่อนนะคะ พักไว้ก่อน
Keep the, I don't clean the pan because I want to keep the fish taste.
อ่าฮะ Yeah.
Okay?
อ่า พี่เขาบอกว่าไม่ต้องล้างนะคะ กระทะที่ทอดเมื่อกี้ แค่เอาน้ำมันไปรินออกนะคะ
Okay, ready for the sauce.
เดี๋ยวเราก็มาทำซอสกันนะคะ
A bit of olive oil again.
ใส่น้ำมันมะกอกลงไป น้ำมันมะกอก ตอนนี้กระทะก็ร้อนอีกแล้วนะคะ ควันขึ้นอีกแล้ว เชฟ <laughs> your pan
Really burns the restaurant down again.
smoke เออ your burn your house แล้วก็
That's it. Onions.
ใส่หอมซอยลงไปนะคะ
Not so hot.
อันนี้เปิดไฟแรงอีกแล้วนะคะ
I only do this just to,
อืม
and I cut, I cut them very fine.
น้ำสต๊อกไก่นะคะ
Okay.
ใส่ลงไป น้ำสต๊อกไก่
And now some mustard.
แล้วก็
Not much.
มัสตาร์ด อ่า
Not much.
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
Capers.
แล้วก็เม็ดเม็ดเคเปอร์นะคะ
That's that.
อ่า
Okay.
โอเค
I'm going to let it,
and
give that a few more seconds.
อืมแล้วก็เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เคี่ยวให้รสชาติของแต่ละส่วนผสมนะคะออกมาได้รสชาตินะคะ
Cream.
แล้วก็ใส่ครีม ถ้าชอบวิดีโอนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหรือว่าฝากกดติดตามนะคะเพื่อนๆเชฟก็บอกว่า boil
Yeah, make it go more thick. Yeah.
อ่า
Reduce. <clears throat>
เพราะว่า
Reduce.
ต้องต้องเคี่ยวไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะให้มันแบบว่าเข้มข้นขึ้นน่ะนะคะ
So I'll just taste a little bit to see if the seasoning.
อื ม
A little bit of pepper.
อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงตำกับข้าวนะคะเพราะว่าเราอยู่บ้านที่มันติดติดกันนะคะเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
Mm,
เพราะว่าตรงนี้มันมันเป็นบ้านที่อยู่ที่จำกัดนะคะเพื่อนๆก็มันจะมีเสียงรบกวนนะคะ
Now for tarragon.
ใส่ ทารากอนลงไปนะคะ
Nearly finished.
ตอนนี้เราก็ เคี่ยวไปก่อนเนาะ เคี่ยวไป อีกสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆให้มัน นัวขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ
Mm.
อ่า
Okay.
ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆก็ ปิดไฟนะ คะเดี๋ยว
Now we can
ตอนนี้ก็มาจัดใส่จานนะคะ แกบอกว่าให้ชิมให้แกหน่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้ากัญญาจะชิมนะคะ เสร็จโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย อืม อร่อย ไอตัวนี้มันจะ sour
Mm.
มันจะออก
A little bit salty.
อืม มันจะออกเปรี้ยวๆ เค็มๆ มันๆ นะคะ
Salty and soft.
อืม
Mm.
ตัวที่เป็นเม็ดนะมันจะตัดไม่ให้เลี่ยนเนาะ